สำหรับลำนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ เข้ามารับนักท่องเที่ยวเอ้ยไม่ใช่ครับ เข้าพานักท่องเที่ยวมาลงมาเที่ยวที่ไทยนะครับ ปีที่แล้วก็เข้ามาอยู่นะครับ รอบถึงสองเอ้ยครั้งถึงสองครั้ง ภาพบรรยากาศ เรือสำราญนะครับ อันนี้มุมมองจากไกลๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสในที่ใกล้ๆนะครับ ที่พอดีผ่านมาแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้าม กับที่เรือสำราญจอดนะครับ ผมเลยมีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมฮะ อันนี้พายที่ท่าเทียบเรือแหลมฉบังครับ ว้าว และที่ใกล้ๆตรงนี้ก็เป็น พี่ใหญ่ของเรานะครับ ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะครับผม นี่สายการเดินเรือของเมิร์กนะฮะ เมิร์กเกาลูน โอ้ใหญ่จริงๆครับลำนี้มีทั้งหมด 17 แถวฮะ ระดับน้ำตอนนี้ก็ลงไปนิดหน่อยนะครับ คืนนี้ก็คาดว่าน่าจะลงอีกประมาณ เมตรหรือเมตรกว่าๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้น้ำทะเลขึ้นตอนกลางวัน แต่ลำนี้ก็ สวยไปอีกแบบฮะ แต่ตัดมาที่ใกล้ๆกันนะครับ ลำนี้เข้าก่อนแล้วมีอีกหนึ่งลำ นี่ เข้ามาพร้อมกันเมื่อตอน6 โมงเช้าครับ ขอให้ตีคู่กันเข้ามา เมื่อเช้าตอนเข้ามาไม่ได้มีโอกาสที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่สว่าง มากเกินไปนะครับ เพราะว่าประกอบกับตอนเช้าๆ แสงพระอาทิตย์มันขึ้นมา แล้วก็ เรือสำราญมัน ไม่ได้เปิดไฟแบบนี้นะฮะ ตอนเข้ามาตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะเปล่าๆโล่งๆ แต่ว่าสีสันตอนกลางคืน เอามาฝากเพื่อนๆครับ สวยนะครับลำนี้ ดูด้านบน ของเรือ